แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาเรื่องนี้นะครับไปกันที่ Royal Enfield ผู้นำรถจักรยานยนต์ขนาดกลาง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ เปิดโรงงานประกอบรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยที่ Bangkok Free Zone จังหวัดสมุทรปราการบนพื้นที่ ห้าพันสองร้อย ตารางเมตร กำลังผลิต สามหมื่น คันต่อปีเพื่อรองรับการตลาดในประเทศไทยเป็นหลักก่อนนะครับ ที่จะขยายการส่งออกไปยังภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก คุณบีโกวินดาราจันราจันประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Royal Enfield บอกนะครับว่า Royal Enfield ขยายตลาดรถมอเตอร์ไซค์ขนาดกลางด้วยกลยุทธ์หลักก็คือ การขยายธุรกิจในระดับสากลและลงทุนในตลาดที่มีศักยภาพเติบโต ซึ่งโรงงานในประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของแผนการนี้ครับ
Thailand in inaugurating our world-class C K D facility, uh, for manufacturing of Royal Enfield motorcycles for the entire A PAC region, to start with from Thailand and then to the remaining, uh, countries in Asia Pacific. You all might be thinking, why Thailand and why Royal Enfield is actually having a C K D plant here. Thailand market is very important and dear to us. It's a market which embraces the motorcycling culture.
โรงงานที่ตั้งในประเทศไทยประกอบระบบ ซี เค ดี Completely Knocked Down หรือรถที่ประกอบในประเทศไทยถือเป็นโรงงานแห่งที่ หก นอกประเทศอินเดียนะครับ ต่อจากอาร์เจนตินา โคลัมเบีย บราซิล บังคลาเทศ และเนปาลครับ